หนูน้อยนะ
อุ้ยว้าว
เข้ามาดูกันนะคะ
ถ้าเดินผ่าน อันนี้คือมันหนีได้เลยเหรอ เป็นไม่ซ้
ทุกคนเพราะว่ารอบ4 โมง ถึง5 โมงครึ่งใช่ไหม เรามาถึงแล้ว เพราะว่าพอออกงานแล้วค่ะทุกคน พี่มายู หนูไลฟ์อยู่นะ เพราะว่า โอเคหนูไลฟ์ทุกคน จะไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าหนูไลฟ์บ่อยนี่ทุกคนเราอยู่กับคุณแม่มีสตา
กำลังหนีบผมอยู่นะ
ข้าจะร้องไห้มีเจ้าร้องไห้นะ
ไม่เป็นไรแล้วว่าเดี๋ยวพี่จะอยู่กับเราถึงรอบเย็นเอง
โอเคได้หนูจะร้องไห้แล้วเพราะว่า ถึงเร็วจังพี่ยังนอนอยู่บนเตียงไม่คือจะบอกว่า
ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วด้วยนะ
แต่หน้าเสร็จแล้วด้วยนะพี่ หนูรอบ4 โมงนะแต่ว่าหนู แต่งหน้าเสร็จแล้ว ตอนนี้คือพร้อมออกงานแล้วค่ะ พร้อมออกงานแล้วอันยองสตามาไงนี่ พี่สตา
อันยอง
อันยองอันยอง นี่เราปลุกทุกคนใช่ไหมใช่
ใช่แต่เช้าก็ไม่เช้าเนี่ย11 โมงแล้ว
จะไปให้ทัน ไม่คือเราจะเล่าให้ฟังคือ ตอนแรกอะทุกคนเขาตารางออกมาใช่ไหมเพราะว่าก็เห็นแหละแต่ว่า เขาส่งมานานแล้วอะหนูก็ลืมไงว่า
เมื่อวานมันพูด
เราก็ลืมไงว่าแบบเราอยู่รอบไหนแล้วคือเขาอะมีลงรถตู้แล้วหนูก็ ลงไว้3 โมงกลับนะไปถึงกลับนะทุกคนกลับ3 โมง ใช่ แล้วคือแบบงงมากตัวเองอยู่รอบ4 โมงถึง5 โมงแต่เรา กลับจาก ว่างานนี้ยังไม่เคยมีเนาะก็เลยไม่รู้ว่างานเป็นยังไงตอนแรกก็คิดว่าแบบ
เออ
คิดว่าเหมือนกันว่าเออเราไปรวมๆกันใช่ไหมแล้วก็จะมีกล่องแบบ คิดว่าข้าวคลีนนะก็คือแบบเหมือนแฟนคลับเอามาให้เลยแล้วเราก็แบบไปหาแฟนคลับแบบ
คือเราต้องทำอะไรบ้างยังไม่รู้เลยอะ
ใช่เรายังไม่รู้เลยว่าทำอะไรบ้างก็เลยคาดว่า เหมือนแบบ member จะทำร่วมกันไหมไม่ได้แบ่งเป็นรอบๆสรุปแบ่งเป็นรอบๆเหมือนจับมือเลย ก็เลยบอกแม่ว่ากลับ3 โมงสรุปก็ต้องย้ายไป กลับ5 โมงครึ่ง พี่เวย์ไปถึงยัง นี่พี่เวย์ยังไม่มาถึงเลยแต่ว่ามาถึงแล้วนะ คือตอนนี้พร้อมมาก ก็เลยมาช่วงแรกเลย งั้นส่งกำลังใจผ่านลายมือโอเค ไม่สำคัญว่าลายมือจะเป็นยังไง นุกความ ไม่ต้องห่วงเรื่องลายมือขอแบบ ทุกคนอยากเขียนอะไรเขียนกันมาเลย อยากมีความในใจอยากบอกอะไรก็บอกมาเลย ใช้ผมแบบ เอยมีเรื่องเครียดมาฝาก มีเรื่องเครียดมาฝาก แต่เราจะไม่บอกทุกคนว่าเรื่องอะไร ไม่ใช่เรื่องเมื่อวานแน่นอน 100% วันนี้เขียนกลัวร้องไห้ได้เลย พี่คือแฟน คลับคือแบบเขียนต่อหน้าเราเลยไหมหรือว่าแบบ เขาเขียนมาก่อนแล้ว
น่าจะเขียนมาก่อนนะ
เขียนมาก่อน พี่อีฟเหมือนไปเล่นกีฬาอะไร cover เกาบอยนะแซ่ ลายมือหมออ่านออกเนี่ยนะ ออกเลยค่ะ
ดีมากอะ
คุณแม่สตางค์มาให้กำลังใจลงใช่ พี่แอลทุกคนวันนี้พี่แอลเซ็กซี่มาก ชิตาตาวันนี้แบบสวยมาก
ปกติมากใช่ไหมปกติเนาะ
เพราะว่า
มาว่าเนี่ยนี่วันนี้ชุดว่าเป็นแบบ
แบบนั้นนะ ฉันนี่
เป็น
ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
น้องเล็ก
ใช่พี่สตางค์คือแบบวันนี้สวยมากแบบลุคเรียบร้อย
เก่งมากเก่งมาก
เรียบหรูอ่ะทุกคนเข้าใจไหมคะว่าเรียบหรู
หรอ
เรียบหรูดูแพง
เอาน้ำไหมคะเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้เอาปะ
ไม่
ไม่เอาเนี่ย
โอ้หนูเพิ่งเห็นว่าพี่ใส่กระโปรง พี่จะหมวย หมวยนั่งอยู่ข้างๆค่ะหมวยวันนี้กี่โมง
บ่ายสอง
กรอกใบสมัครแล้วหวังว่าจะได้เจอกันนะคะโอเค แม่หมวยลูกสาว <laughs> หมวยนั่งอยู่ข้างๆเรานะคะเพราะว่าเรามาพบกับหมวย ส่วนพี่แบรี่วันนี้มีสอบก็เลยไม่ได้มานะคะ
ให้กำลังใจพี่เบอร์รี่
เราให้กำลังใจพี่เบอร์รี่ผ่านไลน์นะพี่เบอร์รี่ไปสอบ
พี่มารินด้วยพี่มารินด้วย
พี่เบอร์รี่พี่มารีก็ไปสอบ
สอบเข้ามหาลัย
อ๋อใช่ใช่ใช่ สอบเข้ามหาลัยหนูเป็นกำลังใจให้
ของ
พี่เบอร์รี่กับพี่มารีนะคะ
ทีอะไรสักอย่างทีแพททีแกตอะไรไม่รู้
พี่แกะ พี่แกะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าได้ไม่มามีไปทะเลใช่ สวัสดีค่ะโอ้เดินสับๆมาเลย เดิน สับ สับสนเฮ้ยวันนี้สวยอ่ะ สวยทุกวัน
ต้องพูดไว้ก่อนเดี๋ยวพี่แบรี่จะพูดว่าเอ้าแล้ววันอื่นไม่สวยเหรอก็เลย
สวยทุกวัน
วันนี้ไม่ชมแล้วเหรอสงสัยวันนี้ไม่สวย
ต้องแบบ พูดดักไว้ก่อน
ชอบปากกา แบบมันเป็นแบบ แบบสวยอ่ะขอให้ติดที่เลิกไว้ทั้งสองคนเลยนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทนพี่มารีนกับพี่วลี กินข้าวเที่ยงยังเอาว่าข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยค่ะ เส้นทางของเขายังไม่แน่
ว้าว ไลฟ์อีฟมาแล้วนะคะ
เราก็มีความแตกต่างกันนะ
มีนะ ไม่มันเป็นไก่มันอาจจะไม่เป็น
น่าจะรู้หรอว่าที่เราท้องเสียมันเป็นเพราะหมู มันอาจจะเป็นเพราะว่า ฉันกินที่ห้องอื่นก็ไม่เป็น
ฮะก็อันนี้ยี่ห้ออื่น
เหมือนกัน
ไม่ยี่ห้ออื่นคนละยี่ห้อ
ไหน ต้องคนละยี่ห้อเหรอเดี๋ยวค่อยกิน
import เนี่ย
เจลลี่เดินแซ่บๆเดินแบบสับๆวันนี้มาสอบเตรียมเข้ามหาลัยคอยสู้คอยสู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ดูไลฟ์อยู่นะ
ไม่ทันแล้วบอกว่าเมื่อกี้มีคนเริ่มทันแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก คือจะบอกว่า AR สวยมาก AR มาเป็น member เถอะขอร้องว่า มานี่นะ อย่ายืนจะขีด คนว่ายืนแล้วหน้ากลมมาก เนี่ยใส่เสื้อสีขาวด้วยโกเลอะมาก
เราคิดว่าทำของโซเลย
ชอบสีปากอะพี่
อันนี้สวยอันนี้ดูแบบธรรมชาติ
อันนี้แบบ
นูนูช
จ้าจริง อันที่ห้องแต่งหน้าเหรอครับไม่ใช่ค่ะ ห้องพัก member ค่ะ ไม่ใช่ห้องแต่งหน้านะจะเป็นห้องพัก member เลย คนดูเยอะมากใช่ จีบพี่ AR เพื่อนหนูจะจีบพี่ AR
อุ้ย
ไม่หยุด เต้นมาสมีนาวได้แล้วอุ้ยสุดยอดโดน AR ตก ซิง BNK ลุ้นมาว่าติดอยู่นะ
อุ้ยพี่ทำน้ำหกใส่กระโปรง
นิ่งเลยนะ อะไรนะพี่ ไหน หกเยอะไหม เอากระดาษทิชชู่ไหม ถ้าเป็นหนูนะน่าจะลาดตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเลย
เลยเหรอ
ใช่ที่โรงเรียนหนูเป็นนะหนูกินน้ำแล้วปากรั่ว
สบการณ์ดี
ลงนี่หมดเลย คุณแม่หมวย spoil ลูกสาวแล้ว วันนี้ก็
ดูเหมือนเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวทุกคนรอเจอน้องวาว่า ดูชุดเหมือนเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูเลย
พี่สตางค์ก็ดูเหมือนเรียบร้อยแต่พี่สตางค์
พี่เรียบร้อย <laughs> แต่ดูอันนี้
ก็เรียบร้อย
แต่อันนี้นะคะชุดข้างล่างนะคะ ไม่อนุมัตินะคะ
อะจุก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  พอๆกับมามีของเขา แม่จ๋า หนูหิวข้าว
เออ
หนูหิวข้าวแล้ว
เอาไหมเดี๋ยวไปหยิบให้มันกินแล้ว
ไม่เอาแม
กินแล้วใช่ไหม่
พี่คะเคยเห็นพี่เจลลี่ร้องไห้ไหม หนูเพิ่งเคยเห็นเมื่อวานเคยเห็นพี่เจลลี่ร้องไห้
เจนนี่มองแล้วนะ
เคยเห็นพี่เจลลี่ร้องไห้ตอน หนูจำได้เลยเรียน performance นี่จำได้ไหมอย่าบอกนะพี่จำไม่ได้ เรียน performance ครั้งแรกไงแล้วครูเขาก็บอกว่าให้เราเหมือนแบบทำอะไรสักอย่าง
อื
ที่เราเคยทำตอนนั้นหนูเรียกหนูเลือกอาบน้ำไง
ม เรื่องอาบน้ำอ๋อที่เขาจะแบบว่า
ร้องเพลงในห้องน้ำ
พอ acting แล้วเขาจะแบบให้อาบ่น้ำ
ใช แต่พี่เจนลี่แบบว่า acting แบบอูเหมือน ไอ้นี่เลยเหมือนนางเอก สาวแซ่บ
ฉันก็ร้องไห้นะตอนนั้นอะที่ฉันเล่นเป็นแมเล่นว่าแมวหายอะ
ใช่ทีนี้ก็ร้องไห้แมวค่ะเออตอนนั้นทีนี่แบบ <laughs> ช่วงนั้นคือแบบทีนี่ร้องไห้แบบแมวหนูหาย พี่สตาร์จะเลี้ยงข้าวน้องแบบจัดเต็มใช่
ได้พี่จะเลี้ยงข้าวน้องมาว่าเอง
วันนี้กินตีใหญ่กัน
ตีใหญ่
ที่มันเป็นตีนั่นแหละ
อืมได้เลยจ้ะ
อาจารย์กับว่าแข่งกันแซ่บแล้ว
โอ้ ทุกคน
อะไรของทุกคนเนี่ย <laughs> ว่ายังโค้ง360องศาแบบตอนซูเปอร์เทสได้ปะ ทำไมจะไม่ได้อะคะ มาแข่งกันไหมล่ะ ลาอาทิตย์หนึ่ง ไม่ต้องเรียนแล้วถ้าลาอาทิตย์หนึ่ง แต่ถ้าป่วยพอได้ ไม่เคยเห็นพี่ว่าร้องเลยอ่ะพี่ว่าเก่งมากเข้มแข็งมาก แน่นอนเราสัญญากับทุกคนไว้แล้วว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเราจะไม่ร้องไห้นะคะ แบกโลกให้ดูหน่อยว่าทำเป็นตัวแบบตัวให้ทหารใหม่ดูฮะ ไปเลยนะแบกโลกให้ดูหน่อยว่าทำเป็นตัวให้ทหารใหม่ดู ทุกคนใจเย็นๆพิมพ์แต่ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนเฮ้ยพูดไปภาษาพี่ แบกโลกให้ดูหน่อยว่าทำเป็นตัวให้ทหารใหม่ดู
ฮะ เข้าใจเข้าใจว่าพี่เข้าใจละ
ว่าพี่อธิบายให้ดูฟังหน่อย
พี่เข้าใจว่ามันคือเอาใหม่ดิ พี่เข้าใจว่ามันคือแบกโลกให้ดูหน่อยว่าทำเป็นตัวทหารใหม่ดูนั่นแหละเข้าใจว่ามันแบบนั้น
ขอขยายความ
ไม่อยากค่ะ
ขอแบบ ตัวขยาย เคีย
แบกโลกให้ดูหน่อยว่า
เพราะว่าขอยืมแปรงได้ปะเอาแปรงมาปะ
เอามาแต่ไม่ได้เยอะมากอ่ะลองดูในนี้ สตาร์เต้นมาสปินาวยังพี่มาพี่สตางค์เก็ตยังเมื่อกี้พี่สตางค์ถามหนูว่าอะไรนะ
ว่าเต้นมัสมินาเป็นไหม
<laughs> แล้วซินดี้กับพี่แอลอ่ะ
ไม่
ไอพี่เจลลี่บอกว่าฮะ
คือหนูอะ
แล้วหนูก็ฮะ
คือหนูอะตั้งใจจะถามน้องว่าถามแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรถามว่าเฮ้ยวาว่าเต้นเป็นไหมคะเดี๋ยวแบบเอ้ยสอนพี่หน่อยสิอย่างงี้เขาเลยว่า
อ่า
จะถามแบบเต้นเป็นไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแกล้งถาม <laughs> แต่ว่า
เรา
ทุกคนตกใจจริงเพราะทุกคนคิดว่าหนูบอกว่า
เพราะว่าไลฟ์อยู่ค่ะ
หนูแต่พูดได้หนู
ช็อต feel
ดู เดิน เออคือความแบบ
เพราะว่าถ้าใครเข้ามาก็บอกก่อนว่าอะไร
โอเคโอเค ทางสะพานโค้งไงลูก อ๋อ
ต้องไปทำงานแล้วล่ะต้องปิดไลฟ์ก่อน
หนู
อืมใช่
อุ๊ยบ๊ายบาย บ๊ายบายอ๋อบ๊ายบาย คิดว่าหนูบ๊ายบายพี่อะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะไว้เจอกันนะคะ